สวัสดีค่ะ ผู้มีปัญญาทุกท่าน วันนี้ยายบุญก็จะมาพูดคุยในเรื่องของการฝึกสติโดยใช้เสียงนะคะ ซึ่งการฝึกสติโดยใช้เสียงนี่เป็นการตามหาคำตอบที่เราสงสัยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งข้อสงสัยของเราขึ้นก่อน ว่าสิ่งที่เราสงสัยมันเกิดจากอะไร ทำไมมันจึงเกิดขึ้นนะคะ ปัญหาที่มันทำให้เรากลุ้มใจ หนักใจ วิตกกังวล ห่วงใย โกรธ หรือเกลียด หรือกลัว หรือว่ากลุ้มใจ เอามาตั้งเป็นคำถามของเราเลยว่า เอ๊ะ มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ทำไมมันจึงโกรธ ซึ่งคำถามนั้นต้องเป็นคำถามที่ถามตัวเอง
เช่น ทำไมฉันจึงเสียใจ ทำไมฉันจึงโกรธ
แต่ไม่ใช่ว่าไปถามว่าใครทำให้ฉันโกรธ ถามประมาณสงสัยว่า
ทำไมฉันจึงกังวล ทำไมฉันจึงห่วงใย
นะคะ อ้าวล่ะ พอเราตั้งคำถามแล้วเราก็จะไปตามหาคำตอบโดยการฟัง หรือโดยการดูก็ได้ แต่ด้วยภารกิจที่เราต้องทำงานนะคะ มันจึงไม่สะดวกที่เราจะดู ในการใช้เสียงมันจึงเยี่ยมมากเลย มันตามเราไปได้ทุกที่ เราอาจจะใช้อะไรล่ะ มาใส่ที่หูเนี่ยนะ สำหรับยายทำไม่ได้เพราะยายหูอื้อ ยายก็สมัยก่อนก็พกวิทยุเล็กๆนะคะ ก็ฟังฟังไปเรื่อยๆนะ แรกๆเราก็จะเอาตัวเราเข้าไปเป็นเลยนะ <laughs> ท่านนี้พูดถูก ท่านนี้พูดไม่ถูก ท่านนี้พูดผิด นี่เป็นคำพูดที่ถูก เอ ถูก อันนี้ใช่ อันนี้ไม่ใช่ มันก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็จะโต้ตอบ คือสัญญาความจำเราจะทำงานนะคะ เราจะทำงานกับเสียงที่ได้ยิน อ่า นี่คือมันการมันโต้ตอบ ตอนแรกเราก็ไม่เห็นหรอก เราจะสรุปแค่ว่านี่ฉันว่ามันไม่ใช่แล้ว ประมาณนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วเรายังไม่ได้เห็นใจเราคิดแบบนั้น พอเราฟังไปเรื่อยๆ ฟังไปเรื่อยๆ นะ ถ้าเป็นไปได้จริงๆก็คือให้เราตั้งใจฟัง เหมือนแก้ว เหมือนแก้วที่ว่าง พร้อมที่จะฟังนะคะ ณ ขณะที่เราฝึกสติอยู่นั้น ที่เราตั้งใจฟังโดยไม่เอาตัวตนเข้าไปเป็นนั้น มันก็จะเหมือนว่า มันเหมือนได้ฟังได้รู้ แต่มันไม่จำ หรือมันจำก็ไม่รู้นะคะ ฟัง ฟังได้ยินไป แต่เราจะรู้ได้ณขณะนั้นว่ามันไม่ใช่คำตอบของเรานะคะ ฟังไปฟังไป แต่มันเหมือน ไม่ได้ความรู้นะคะแต่เราก็ได้ยินแต่เราก็รู้ว่าเสียงนั่น บอกอะไรเราบ้าง แต่บอกแล้วก็จะผ่านไปผ่านไปผ่านไปนะคะ แต่ถ้าแรกๆเราก็จะเกิดความคิดขึ้น เกิดความสรุปขึ้นเกิดการสรุปขึ้นว่าเออใช่ไม่ใช่ถูกผิดเราก็จะตัดสินไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดการตัดสินขึ้นก็ขอให้รู้ว่านั่นเราเอาตัวเข้าไปเป็นแล้ว นะคะซึ่งเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาของผู้ที่ยังมีอัตตาตัวตนอยู่การดำเนินชีวิตของเราก็จะเป็นแบบนั้นล่ะค่ะ นะเราก็จะเอาประสบการณ์ของเราที่มันสะสมไว้ ตรงไหนก็ไม่รู้แหละ แต่เขาจะมีภาษาพูดบอกว่าไว้ในจิตใต้สำนึก โดยไม่ต้องคิด มันก็จะโต้ตอบทันทีในส่วนหนึ่งมันก็จะเอาไปใช้ดำเนินชีวิตนะคะเหมือนเราจำสิ่งของสิ่งของต่างๆนั่นนั่นนี่ นะคะมันจะจำเก็บไว้เพื่อใช้ในการดำเนินชีวิตแต่ถึงตอนเราไปฟังอะทีนี้ ตอนเราไปหาคำตอบเราจะไม่ได้คำตอบเลยนะคะถ้าเราเอาความจำของเรานี่ไปใช้ในการฟัง นะ ไปใช้ในการฟัง เราจะไม่เกิดการ เรียนรู้ใหม่ๆเราจะไม่เห็นอาการจิตของเราเราจะไม่เห็นความจริงในตัวเอง นะคะเพราะว่าการเรียนรู้การปฏิบัติธรรมก็คือการสืบสาว หาต้นตอความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ที่มันเกิดในตัวเรา นะ ซึ่งมันจะแสดงออกมาให้เราเห็นว่าเรา คิดอะไรบ้างเรารู้สึกยังไงบ้างเราคิดอะไรบ้างเราจำอะไรบ้าง นะซึ่งมันจะรู้ไปตามลำดับตอนแรกเราก็ใช้ ตอนแรกเราก็ใช้สัญญาก่อนแต่เรายังมองไม่เห็นหรอก ต่อมาเราก็จะใช้คิดบางคนก็เห็นความคิดแล้ว ต่อมาก็จะเกิดความรู้สึกความรู้สึกนี่ มันเกิดขึ้นหลังก็จริงแต่มันหยาบกว่ามันจะเห็นก่อน นะคะมันจะเห็นก่อน พอใจไม่พอใจ ไม่อยากฟังให้จบทีนี้นะ เพราะนั้นเราต้องฝืนลองฝืนลองดู ลองฝืนลองดู ว่าคำว่าใช่ไม่ใช่ที่เราตอบไปนั้นมันมาจากไหน นะคะลองทนฟังไปฟังไป ลองดูว่าเราจะโต้ตอบอะไรบ้าง นะคะก็ฟังไปเรื่อยๆเพื่อที่จะตามหาในสิ่งที่เราสงสัยนั่นแหละ นะคะแล้วก็เคลียร์ไปทีละคลิป ฟังไปฟังไปฟังไปไปเรื่อยๆซึ่งบอกไม่ถูกว่าคำตอบของเราจะอยู่ที่ไหน แล้วแต่ว่าเราสะสมมามากน้อยแค่ไหน นะคะบางทีเราฟังแค่คลิปเดียวมันก็ได้คำตอบแล้ว นะ บางทีเราอาจจะฟังเป็น หลายวัน หลายคลิป หลายเดือน เป็นปี ของยายนี่เกือบสองปีนะคะ จึงได้คำตอบ จริงๆแล้วคำตอบมันก็อยู่ในตัวเองนั่นแหละ นะคะ แต่ก็มีบางเรื่องที่ยายไม่เคยได้ยิน นะคะ เพราะฉะนั้น การฟังครูบาอาจารย์คนเดิม ซึ่งเราก็ยัง ไม่ได้พัฒนาจิตของเราขึ้น ก็ลองฟังท่านใหม่ เพราะว่าณขณะที่เราฟังแล้วเราชื่นชม มันอาจจะเป็นสิ่งที่เราสะสมไว้ นะคะ มันไม่ใช่ความรู้ใหม่ๆที่มันจะช่วยเราได้ ซึ่งสภาวะของเราในตอนนั้นยังเข้าใจไม่ได้ มันจึงเป็นเหมือนรู้โดยการจำมานะคะ จริงๆแล้วคำสอนของท่านสูงสุดสำหรับเราแล้ว แต่เรายังใช้ไม่ได้ เพราะเรายังฟังไม่เป็น เราเอาความจำมาใส่ มาเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะคะ มันจึงไม่มีความรู้ใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเราอาจจะไปฟังที่ เอ่อ เราไม่เคยได้ยิน เราลองฟังอาจารย์ครูบาอาจารย์คนใหม่ๆดู ที่เราไม่เคยได้ฟัง บางทีมันอาจจะเร็วขึ้น หรืออะไรก็แล้วแต่นะ ก็ลองหา ลองหาจุดของตัวเองดู เพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ละคนไม่เหมือนกัน ในสิ่งที่กำลังตามหา การฟังมันก็จะช่วยให้เรา ได้สองต่อเลยนะคะ หนึ่งละได้ความรู้ทางโลก ที่ใช้ภาษาสมมุติ กันนะคะ ชีวิตเรานี่ก็ต้องเรียนรู้โดยใช้ภาษาสมมุติด้วย เรียนรู้ความจริงด้วยที่มันสอดคล้องกันเกี่ยวข้องกัน นะคะ แล้วก็เห็นตัวเอง เห็นตัวเอง คือคำตอบสุดท้าย นะคะ เมื่อเห็นตัวเองที่เราศรัทธาก็เหลือเกินเชื่อมั่นเหลือเกิน ที่เราศรัทธาเขาเหลือเกิน ตัวฉันนี่ ตัวกูของกูนี่เราศรัทธาเหลือเกิน เชื่อมั่นเหลือเกิน สุดท้ายแล้ว มันจะไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรนะคะ มันแค่สัตว์ตัวหนึ่งเหมือนมดแดง เหมือนอะไรล่ะ ที่เรามองเห็นทั่วๆไปน่ะ เดี๋ยวมันก็จบ มันก็หมด แต่มันพยองเย่อหยิ่ง หลงตัวเองว่าเก่งนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ มันก็จะไม่มีอะไร เมื่อเราตายไปมันก็จะดับในความคิดของเรา ในความรู้สึกของเรา ในความจำของเรา มันก็ยังคงอยู่แบบนั้นแหละ จะมีเราหรือจะไม่มีเรา
โลกมันก็ยังดำเนินไป แต่ตัวเราจะไปภพไหนนั่นระวังนะคะ
เพราะฉะนั้นคำตอบต่างๆที่ยายพูดไปนี้ มันแค่ ลมที่ยายพ่นมันออกไป ส่วน การจะเห็น ความจริงได้ ต้องเห็นด้วยตัวเอง เพราะเราเก็บไว้ด้วยตัวเอง ทุกท่านจำไว้ด้วยตัวเอง ซึ่งยายก็ไม่รู้ว่าจำอะไรไว้บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านเห็น เมื่อท่านรู้ เมื่อท่านดู เมื่อท่านเห็นตัวเอง มันจึงเทด้วยตัวเอง เพราะมันเก็บไว้ด้วยตัวเอง มันจึงเทด้วยตัวเอง
นะคะ
ส่วนวันที่มันเทนั้นจะเห็นอะไรนั่นโอ้โห ไม่อยากบอกเลย ตัวยายบุญนี่ โอ้ย มันเหมือนท่อน้ำดำท่อน้ำคลำท่อน้ำทิ้ง มันเท ออกมาจน จนจะท่วมตัวเองนะคะ <laughs> มันพุ่งออกมา อันนี้เป็นของยายนะ ส่วนคนอื่นเห็นแบบไหนก็มาแบ่งปันกันนะคะ มาเล่าสู่กันฟัง นะ วันนี้ยายบุญก็คงจะแบ่งปันเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ